สมองอะยังมีอยู่ไหม
ขอโทษคิมเขาเดี๋ยวนี้
ช่างมันเถอะครับคุณดา
ปัญญาอ่อน
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ก็แค่ลูกน้องเขาทะเลาะกันน่ะ
บอกเขาค่ะไม่ใช่ฉัน
Sorry
พูดภาษาไทยได้ไหมคะ
จะมากเกินไปแล้วนะ โอ๊ยใครวะ
ฉันเอง
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยสมองอะยังมีอยู่ไหม
ขอโทษคิมเขาเดี๋ยวนี้
นี่ถ้ามาหาฉันที่บริษัทแล้วเอากาแฟเนี่ยมาราดใส่ฉันแล้วให้ฉันเนี่ยขอโทษไอ้นี่เนี่ยนะ ปัญญาอ่อนอย่าคิดนะว่าเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ที่บริษัทของฉันเนี่ยร่วมลงทุนด้วยและจะทำอะไรก็ได้อะ
แล้วไงอ่ะ
นี่ยืนมือทำไมไปเรียกรปภมาลากคออย่างนี้ออกไปเร็ว
คิมมานี่
ช่างมันเถอะครับคุณดา อย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตเลย
ช่างมันงั้นเหรอนี่คิมนายฟังฉันให้ดีๆนะถ้าฉันบอกเมื่อไหร่ว่าเรื่องมันจบมันถึงจะจบเข้าใจไหม
ครับ
นายเนี่ยคงลืมไปแล้วสินะ
ลืมอะไรไม่เข้าใจ
นายจำไม่ได้เหรอว่าเมื่อเช้าเนี่ยนายทำอะไรไว้บ้าง หรือว่าจะให้ฉันเนี่ยเปิดกล้องวงจรปิดเพื่อเตือนสตินายดีล่ะขอโทษคิมเขาเดี๋ยวนี้
ทำไมฉันเนี่ยต้องฟังพนักงานกระจอกแบบแกด้วยหัวหน้าแกล่ะ
คุณดาเดี๋ยวจะเข้าออฟฟิศตรงนี้ครับ แต่ว่าเรื่องของโครงการนี้เนี่ยสามารถคุยกับผมได้เหมือนกันครับ
แกคิดว่าแกเป็นใครฉันเนี่ยเป็นถึงน้องชายเจ้าของบริษัทเลยนะพนักงานตอกต่อยแบบแกเนี่ยฉันต้องฟังไหม เสียเวลา
เดี๋ยวครับ ผมยังอธิบายไม่จบเลยนะครับ
อธิบายอะไรอีก แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันเนี่ย ฉันเนี่ยจะคุยกับคนที่ระดับเดียวกับฉันเท่านั้นเข้าใจไหม
อ้าวคิมนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเสื้อผ้าเธอถึงได้เปียกแบบนี้ล่ะ
คือเขาไม่อยากคุยกับผมอะครับ เขาอยากคุยกับคุณดา เขาไม่พอใจที่ผมมา present งานแทนคุณดาครับ
แบบนี้เนี่ยมันเกินไปแล้วนะแต่ฉันก็บอกเขาไปแล้วนี่ว่าเธอเป็นตัวแทน present งานของบริษัทเรา อ๋อเขาคงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องสินะ
เธอคิดว่าเธอเป็นใครถึงสั่งให้ฉันเนี่ยขอโทษไอ้นี่ ที่เนี่ยมันออฟฟิศฉันด้วยไม่ใช่สวนสาธารณะที่เธอเนี่ยจะเข้ามาตามอำเภอใจอ๋อ อยากอยู่มากใช่ไหม ได้
พอได้ละ
พี่หลิวครับไอ้สองคนเนี่ยเป็นคนของบริษัทที่เป็นหุ้นส่วนกับเราครับแล้วมันมาหาเรื่องผมแล้วมันเอากาแฟเนี่ยสาดใส่ผมนะครับพี่หลิวก็ดูสิครับหาเรื่องผมก่อนแท้ๆแล้วยังให้ผมเนี่ยขอโทษไอ้นี่อีก
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อย่ามาใกล้นะออกไปเดี๋ยวนี้
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ในสัญญาที่เราจะทำร่วมกันเนี่ยมันก็เขียนระบุไว้ชัดเจนแล้วหลักการทำงานของเราจะยึดหลักความเป็นธรรมมาก่อนและความเท่าเทียมเป็นสิ่งสำคัญ
คุณดาคะก็แค่ลูกน้องเขาทะเลาะกันน่ะปล่อยให้เรื่องมันน่ะจบๆไปเถอะนะคะ
ฉันก็ไม่อยากจะพูดมากอะไรหรอกนะคะพูดแค่นี้เนี่ยหวังว่าพวกคุณสองคนน่าจะเข้าใจ โดยเฉพาะความเท่าเทียม
ก็แค่เรื่องเข้าใจผิดกัน ไม่เห็นคุณดาจะต้องจริงจังขนาดนี้เลยนี่คะ
ฉันก็แค่ไม่อยากมีปัญหาภายหลังอะค่ะเลยมาคุยที่นี่
ค่ะ
แต่คนของคุณเนี่ยเอากาแฟมาสาดใส่พนักงานของฉันก่อนนะคะ
อ๋อ ก็เลยเอากาแฟมาสาดใส่ผมเพื่อเป็นการแก้แค้นว่างั้น แล้วไหนล่ะความเป็นธรรมที่เธอสาธยายมาอยู่ไหนหึ
ที่ฉันมาที่นี่เนี่ยเพื่อมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพนักงานของฉันและฉันก็ต้องขอโทษในส่วนที่ฉันทำผิดไปด้วยแต่ถ้าพวกคุณสองคนไม่พอใจเนี่ยยกเลิกสัญญาที่เราเนี่ยจะทำร่วมกันได้นะคะ
พอขอโทษเดี๋ยวนี้
Sorry
เป็นคนไทยเนี่ยพูดภาษาไทยได้ไหมคะ
ขอโทษ
บอกเขาค่ะไม่ใช่ฉัน
นี่เธอจะมากเกินไปแล้วนะ
คุณหลิวว่าไงคะ
ฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
พอใจได้ยังคะ คุณดา
ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เข้ามารบกวนพอดีบริษัทของฉันเนี่ยยึดหลักความเป็นธรรมและความเท่าเทียมให้กับพนักงานทุกคนเพราะพวกเขาเนี่ยเป็นแรงสำคัญให้กับบริษัทของฉัน แต่ฉันก็ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมบริษัทของพวกคุณเนี่ยถึงไม่เจริญสักทีเพราะมีหัวหน้าแบบนี้นี่เอง ไปกันเถอะคิม
นี่ถ้าหลอกด่าฉันงั้นเหรอ โอ๊ย
พี่หลิวครับทำไมพี่ถึงยอมมันง่ายๆล่ะ
แกคิดว่ามันอะจะง้อเรางั้นเหรอ เราเนี่ยต่างหากล่ะที่ต้องง้อมัน แกลืมไปหรือเปล่าฮะ
โถ่ย
ทำไมฉันต้องแพ้มันตลอด แพ้ทุกเรื่องเลย
แค่น้องชายตัวเองยังดูแลไม่ได้ถึงว่าล่ะพี่อ้ำถึงทิ้งพี่แล้วไปเอายายดานั่น
นี่ไอ้น้องชั่วแกเลิกพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหม
ขอโทษนะคะที่เข้ามาขัดจังหวะ พี่น้องทะเลาะกันเหมือนหมาเลยอะ
มีอะไรอีกคะ
คิม
นี่ครับ
ฉันจะมาบอกว่าฉันจะยกเลิกสัญญาบริษัทของพวกคุณเนี่ยจะได้เจ๊งสมใจ